และนี่ค่ะใหม่ล่าสุดค่ะจาก Honda กับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ใหม่ล่าสุดของเราค่ะ กับสโลแกนที่ว่านำหน้า
นำหน้าอย่างจ่าฝูง
เอ้ ยแล้วบอกเลยค่ะมาใหม่เลยร้อนๆสดๆร้อนๆเลยร้อนจริงๆ
ใช่แล้ว
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ร้อนจริงๆร้อนจริง
<laughs> ใครปิดแอร์
ๆ ไม่ใช่รถเขาแบบ
<laughs> มาใหม่ล่าสุด
ร้อนฮอตใหม่มาก
ใช่ It's so hot นะคะ กับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะจุ๊บจิ๊บ
ค่ะ
เป็น อี เอส พี Plus นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ
อืม
สี่ วาล์วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ใช่แล้วค่ะ
ซีซี และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยเขามี
อืม
สอง แบบนะให้เลือกก็คือรุ่น
ใช่แล้วค่ะ
Standard แบบที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม
กับรุ่นระบบเบรก เอ บี เอส
ใช่
อ่า ก็คือจะมีสอง
ระบบแบบ
แบบ สอง ฟังก์ชัน ถ้าเกิดใครอยากได้ดิสเบรกหน้าหลังแบบว่า เอ บี เอส แบบป้องกันล้อล็อกล้อลื่นไถลนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่น แต่ใหม่ล่าสุดเขาบอกว่าราคา
ใช่แล้วค่ะ
Special Price ราคาสุดพิเศษ
สุดว้าวมาก
เป็นไงถ้าอยากได้ทำไง ติดต่อ
ติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะคะเราราคานี่ว้าวมากเลยจริงๆ
เออ ใช่ ใช่แล้วราคาว้าวซ่ามากแม่อยากลองมาสองแต่ว่าสองมาค่ะ
เอาเสือนะคะเจียมกิมฮานะคะมาค่ะ welcome เอา
มันไม่เคียว <laughs> ขายลิ้นออกมาเดี๋ยวนี้ แล้วลูกค้าจะรู้ไหมเนี่ยราคาเท่าไหร่ คือราคาเนี้ยเขาบอกว่า
อยากรู้ต้องทักมาชวนมาชวนคุยค่ะสอบถาม
ใช่ต้องทักมาชวนคุยนะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่า ราคาเนี่ยพิเศษและของแถมก็พิเศษด้วย ซึ่งเราไม่สามารถบอกหน้าคลิปนี้ได้ เพราะว่าเราจะอุบ
ใช่เพราะพิเศษจริงๆ เราต้องอุบไว้
ใช่แล้ว แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดู special ของมันดูฟังก์ชันดีกว่า ว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะต้องบอกว่าว้าวซ่ามาก
ว่ามันว้าวแค่ไหน มาค่ะ
พี่จิ๊บพาไปดูหน่อยค่ะ จากโฉมด้านหน้านะคะของรถคันนี้ใหม่ล่าสุดนะคะกับเจ้า All New Click หนึ่งร้อยห้า ขออภัยค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ จุ๊บจิ๊บเป็นไงบ้างคะกับ All New Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะนำหน้าอย่างจ่าฝูง อะไรนำหน้าคะคุณลูกค้า <laughs> ไฟนำหน้ามาเลย
ไฟนำหน้าค่ะ
ไฟนำหน้ามาเลยค่ะ
โฉบเฉี่ยวสวยแล้วก็ทันสมัยมากโอ้ตายแล้ว
ใช่แล้วค่ะเพราะว่ารถคันนี้จิ๊บรู้ไหมคะ มันเป็น New Full แอล อี ดี นะคะ Light System ซึ่งเป็นไฟ
อืม
แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี เนี่ย เส้นสายเขาจะเฉียบคมยิ่งแล้วก็ไฟเนี่ย แอล อี ดี รอบคันจะส้ว่างนะคะ
โอ
คือเปรียบเทียบกับรถยนต์เขาก็ใช้
สว่างมาก
แอล อี ดีกันนะคะ
อ่าใช่ รถยนต์ก็ แอล อี ดี นะคะ
อ่า
คือของเรานี่เทียบเท่าเลย
พิเศษสุดๆนะคะคันนี้เนี่ยดีไซน์โฉบเฉี่ยวไม่ทันสมัยนะคะ ทันสมัยแล้วนะคะ ไม่ธรรมดาเลย คันนี้มีหลายสี รุ่น Standard เนี่ยจะมีสีดำ สีขาวและสีแดงดำ แต่ถ้ารุ่น เอ บี เอส จะมีสีดำแล้วก็สีขาวดำนะคะ ยังไม่หมดค่ะ คันนี้จิ๊บขาดูรอบคันกันอีกครั้งหนึ่งข้างในนะคะ หน้าปัดเป็นแบบว่า Full Digital นะคะ แผงหน้าปัดดิจิตอล
ทันสมัยมาก
อ่า ตรงนี้เขาจะแสดงข้อมูล
ด้านนี้นะคะ
ครบคันนะคะ ลูกค้านะคะ ใครที่บอกว่าชอบเห็นแบบชัดๆ จัดเต็มนะคะ ชัดๆ จัดเต็มนะคะ ก็คันนี้น่าสนใจมากเลย เพราะว่าหน้าจอเขาจะเป็น Full Digital นะคะ
อืม ตอนนี้เปิดอย่างนี้เนาะ